สวัสดีค่ะ เคยสงสัยไหมว่าทำไมคนโบราณถึงมีหุ่นสวย และไม่มีโรคอ้วนแบบปัจจุบัน ความลับอยู่ที่ใบไผ่ที่เขาใช้แทนจานในการรับประทานอาหารทุกวัน งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเกียวโตในปี สองพันสิบเก้า พบว่าใบไผ่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงถึง แปดร้อยสี่สิบเจ็ด มิลลิกรัมต่อ หนึ่งร้อย กรัม เมื่อใส่อาหารร้อนลงบนใบไผ่ สารนี้จะซึมลงไปในอาหาร และช่วยกระตุ้นการเผาผลาญไขมันในร่างกายได้ถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สารต้านอนุมูลอิสระในใบไผ่ยังช่วยลดการสะสมของไขมันหน้าท้อง และเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมสารอาหารดีๆ นอกจากนี้ใบไผ่ยังมีสารธรรมชาติที่ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และลดความอยากอาหารหวาน การศึกษาติดตามผู้ใช้ใบไผ่ใส่อาหารเป็นเวลา หก เดือน พบว่าน้ำหนักลดลงโดยเฉลี่ย สี่จุดสอง กิโลกรัม โดยไม่ต้องเปลี่ยนมื้ออาหาร เปลี่ยนหุ่นง่ายๆ เริ่มที่ความรู้ดีๆ จากกินดีผอมได้ ติดตามไว้เลยนะคะ